เดินบำเพ็ญสมณธรรมไปเนาะ สบายเนี่ย เดินขจัด กิเลสในใจให้ใสๆ พระธุดงค์ก็มอง ทางกับมองกลาง มองกลางกายแล้วก็มองหนทาง แต่ไม่ใช่มองข้างทาง ยกเว้นกรณีที่ จำเป็นที่รับ ผ้ารับอะไรต่างๆที่ญาติโยมถวาย เพราะจะต้องสงวนเวลาสำหรับบำเพ็ญสมณธรรม นี่นะจ๊ะ ก็ ทอดสายตาลง พอดีพอดี ไม่ต่ำเกินไปไม่เงย ไม่ถึงกับเชิดคาง <laughs> เอาว่า เราเห็นแค่ ภายใน จะเห็นข้างนอกเดี๋ยวภาพข้างนอกจะมาติด ไอ้ตรงกลางเนี่ย ไม่ไม่ติดกลางหมายความติดตรงใจเนี่ย แล้วมันก็จะแกะออกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นจึงต้อง มองแค่ทอดสายตา เอาว่าให้เห็นหนทางไม่ชนอะไรไม่สะดุดอะไร อย่าออกนอกทาง ห้ามออกนอกลู่นอกทาง เพราะก็ทำลู่ไว้ที่เสื่อ ลู่ใช่ไหมจ๊ะ อ่า ถ้าออกนอกลู่ก็ออกนอกทาง นี่เนาะ มันก็จะไปเข้าทาง เขาเนี่ยแหละ <laughs> อย่างนี้เนาะ แล้วก็มองตรงกลาง เพราะว่าพละหรือกำลังของพระอยู่ภายใน เป็นกำลังที่อยู่ ที่ภายในอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นกำลังทุกสิ่งเลย กำลังกายกำลังใจกำลังความคิดสติปัญญา กำลังสารพัดจนกระทั่งถึงกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม บรรลุธรรมนี่เนาะ จะเกิดพละห้าได้กำลัง เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านเตรียมตัวก่อนจะได้ถามได้พละห้ามีอะไรมั่ง เออ หรือพร้อมที่จะตอบเลย เอาพร้อมเนาะอ่า <laughs> อ่าพละห้ามีอะไรบ้างจ๊ะ
มีศรัทธาพละครับ มีศรัทธา มีวิริยะ สติ สมาธิ แล้วก็ปัญญาครับ
ศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญารวมเรียกว่าพละห้าพละห้ามีหนึ่ง
สติ สมาธิ ปัญญา
เมื่อกี้อะไรนะข้อหนึ่งเมื่อกี้นี้อะไรนะ ศรัทธาใช่ไหมจ๊ะ ศรัทธาและอะไรอีกนะจ๊ะสอง วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ห้าอย่างนี้นะ รวมประชุมอยู่ภายในนั่นแหละ ถ้าใจหยุดนิ่งได้พละห้าก็เกิด นี่เนาะ เป็นกำลังการตรัสรู้ธรรมทีเดียว นี่จ้ะ มีความเชื่อ ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเพียรที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสตินี่แหละจ้ะนี่ไม่เผลอ สติก็สบายรู้ตัว ว่าใจจะต้องอยู่ที่กลางกายตรงนี้นี่นะ สมาธิจึงจะเกิด นี่ไงใจตั้งมั่น นิ่งแน่น นิ่งนุ่มอย่างนิ่งแน่นและก็นุ่มนวล ควรกับการงาน ก็จะหลุดพรวเข้าไปข้างในเลยนะอ๋อหลุดจากหยาบพรวเข้าไปเลย เนี่ยผ่านดวงตาชั้นต่างๆไปถึงชั้นที่ห้า คือธรรมจักขุ นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ดวงตาที่ห้าไม่ใช่ตาที่สามนะตาที่ห้าเนี่ย ธรรมจักขุที่อยู่ที่พระธรรมกายเห็นไหมจ๊ะ ปัญญาก็เกิดแต่ปัญญาในที่นี้คือปัญ ปัญญาที่เกิดจากการเห็นที่เรียกว่าเห็นด้วยปัญญา พูดง่ายๆคำเต็มคือเห็นแจ้งด้วยปัญญา คือเห็นแจ้งไปถึงไหนก็รู้แจ้งไปถึงตรงนั้น เพราะดวงตาภายในมันจะเห็นได้รอบทิศ นี่นะจ๊ะ รอบทิศเลยซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนตรงกลางอยู่ตรงกลางนั้นแล้ว โดยไม่ต้องเอี้ยวไม่ต้องเหลียวเลย ที่เดียวนิ่งๆซึ่งมันมหัศจรรย์นี่เดียว มันเป็นการเห็นที่วิเศษ ที่แจ่มแจ้ง หายสงสัยเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็แตกต่างจากการเห็นที่เราเคยเห็นในตามนุษย์ อย่างนี้นะ เห็นทั่วๆไปเงี้ยแม้แต่ ตาทิพย์ของเทวดาก็ยังไม่เห็น แจ่มแจ้งขนาดนี้นะเออ พรหมก็ตามรูปพรหมก็ตาม ที่มีสมาบัติแปดเนี่ย ก็ยังไม่แจ่มแจ้งขนาดนี้ ระดับแจ่มแต่ไม่ถึงกับแจ้ง ระดับ แจ่มก็ถ้าแจ้งก็ประมาณสักเจ็ดโมงมั่งแปดโมงเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ ธรรมจักขุนั่นยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน เมื่อเราเอาดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเนี่ย เปลี่ยนกันเต็มท้องฟ้าเลย สว่างพร้อมกันพลุบ โอ้ ว้าวเห็นไหมจ๊ะ อย่างนี้ไง ปัญญาก็เกิด คือความรอบรู้เกิดขึ้น นี่นะจ๊ะ รู้รอบด้านเลย ด้านดีด้านชั่วด้านถูกด้านผิด ด้านคุณด้านโทษด้านเหมาะด้านควรด้านอันไหนเป็นประโยชน์หรือด้านไหนไม่เป็นประโยชน์ รู้รอบด้านนี่นะจ๊ะแล้วก็เลือกเอาด้านที่ดีๆ ที่เกิดประโยชน์เนาะ เดี๋ยวได้ยินกันแล้วเปล่าเนี่ย อย่าถือสาครูไม่ใหญ่นี่มันโรงเรียนอนุบาลนะ โลกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลาย โดกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ หรือหลับก็ไม่เรียบร้อยแล้ว ยังเนาะ นี่เนาะ กำลังอยู่ที่ตรงนี้นะลูกนะ อยู่ภายใน กำลังที่มาจากภายใน ตรงกลางกายฐานที่เจ็ดนี่นะ ทุกอย่างเลย พอมันพรวลงไปแล้วกายเบาใจเบาใสใส มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจทุกย่างก้าว นี่จ้ะ จะกลั่นแผ่นดินให้ใส สะอาด บริสุทธิ์ปราศจากมลทิน เป็นแผ่นดินแก้วทุกย่างก้าว ญาติโยมที่เขามาอนุโมทนาสาธุการเขาก็จะได้บุญกัน เยอะแยะเลย นี่จ้าทั้งตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวปานกลางนี่นะ <laughs> ได้บุญเยอะแยะเลยนี่จ้า อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราเป็นเนื้อนาบุญ จะเป็นผู้ให้ กำลังใจผู้อื่น ให้กำลังแด่ผู้อื่น กำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม แก่ผู้อื่นที่ดูเราเป็นต้นบุญต้นแบบ เนี่ยจ้ะความสงบสงบสง่างามก็จะบังเกิดขึ้น นี่ไง กำลังทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้นะลูกเนาะอยู่ภายใน นี่จ้ะ พอมีปิติสุขหล่อเลี้ยงใจเนี่ยมันหายปวดหายเมื่อย หายร้อนหายกระหายหิวหายกระหายหายสารพัด เพราะเราไม่ได้นึกถึงแล้วมันปลื้มปลื้มปลื้ม โอ้นี่นะจ๊ะ ที่ก็มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจนี่เนอะ สามเดือนเนี่ย นี่เนาะ สามเดือนนี่ไม่ต้องฉันอะไรเลย แต่โยมคนนี้ก็ไม่ได้ทานอะไรเลย ถ้าเราทำได้อย่างท่านนี่นะ ตลอดพรรษาเลยเขาก็มีอยู่ นอนก็ไม่ได้นอนอยู่อริยบทเดียวไงล่ะ นิ่ง ก็มีอยู่นะ เออ อย่างนี้ไง กำลังมันเกิดขึ้น ถ้ากำลังเกิดขึ้นที่เราเนี่ยญาติโยมเองก็จะเกิดกำลังตาม กำลังใจนะ เราเป็นผู้ให้นะลูกเนาะ นี่ไง ผู้ให้ ย่อมเป็นความรู้สึกยิ่งใหญ่ทีเดียว เพราะ อืม ผู้ให้ย่อมเป็นใหญ่ในตัวนะ มีปิติและก็ภาคภูมิใจ และย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ให้เนี่ยนะ โอ้ย นี่ถ้าญาติโยมเห็นพุทธบุตร และเกิดกำลังใจได้รับกำลังใจจากพุทธบุตร อืม โยมยิ่งมีศรัทธาภาษาทะเคารพรักเลื่อมใส พุทธบุตรนั่นนี่เนาะ นี่ไง อ๋อ นี่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้ ในยามเรามีทุกข์ก็พึ่งท่านได้ ยามมีสุข <laughs> นึกถึงท่านกับปลื้ม <laughs> นี่นะ ไม่ใช่ไปให้ท่านพึ่งมั่งนะ นี่ไง ยามมีสุขแล้วนี่นะ อ๋อ นึกถึงก็ใจรวมก็ไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ นี่ไง ระลึกเมื่อไหร่ก็ใจสูงส่งตลอดเลย ดีไหม พระพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรออกสบาย นี่นะให้เป็นบารมีสิบทัศของเราทุกย่างก้าวเลย ดีไหมจ๊ะ?